ตอนที่เราไปอยู่คือพี่พี่มาจากอเมริกาแล้วก็ตอนที่เราอยู่อเมริกาเนี่ยเราได้ยินเรื่องราวของพระเจ้าเยอะมากแล้วก็ เพราะที่นั่นจะเป็นเป็นคริสเตียนกันซะส่วนใหญ่ เราก็ได้เห็นเอ่อจากในทีวีจากจากโบสถ์ข้างๆอะไรเงี้ยทุกคนก็จะเป็น มีคนนมัสการแล้วก็ยกมือแล้วก็แบบพี่ก็เห็นแบบเฮ้ยพวกนี้เขา เฟกหรือเปล่าอะไรเงี้ยทำไมต้องยกมืออะไรกันด้วยแต่เราก็อยากรู้จักพระเจ้าแล้วเราก็วันหนึ่งที่เอ่อช่วงนั้นที่ทำงานแล้วแล้วก็ช่วงที่หางานทำ พี่ก็อธิษฐานกับพระเจ้าก่อนวันคริสต์มาสว่า อธิษฐานแบบเด็กๆเลยว่า ผม มีพระเจ้ามีจริงหรือเปล่าผมอยากได้ของขวัญวันคริสต์มาสชิ้นหนึ่งเป็นงาน ที่พระเจ้าจะส่งมาให้อะไรเงี้ยก็ อยากอยากรู้ว่าพระเจ้ามีจริงหรือเปล่าพอวันรุ่งขึ้นปุ๊บก็มีบริษัทหนึ่งโทรมาบอกว่าให้เราทำเกม เกมหนึ่ง เกี่ยวกับเอ่อซานตาคลอส ก็คือตอนนั้นก็เลยตรงอ่ะ ตรงกับคำที่เราอธิษฐานไว้ว่าเอ่ออยากอยากได้งานแล้วก็ ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเอ๊ะ มีพระเจ้าแล้วมันรู้สึกอยู่ในใจอย่างเงี้ยเราก็บอกคนรอบข้างรอบข้างเราก็เขาก็ไม่เชื่อเราเราก็เขาก็นึกว่ามันแบบเป็นเรื่องบังเอิญอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เราก็ยังเก็บอยู่ในใจอยู่ เสร็จแล้วพอ ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ มันรู้สึกว่าชีวิตมันไม่เต็มอ่ะ คือเราอยู่ที่นู่นถ้าเกิดว่ามองจากคนโดยทั่วไปแล้วเนี่ย เราอยู่ที่อเมริกามีงานทำมีบ้านมีรถทุกอย่างครบแล้ว เราควรจะมีความสุขใช่ป่ะแต่ว่าในใจเราเนี่ยมันไม่มีความสุข เราก็คิดว่าเราขาดอะไรบางอย่าง เสร็จแล้วเพื่อนของเพื่อนพี่โจเนี่ยก็แนะนำให้รู้จักกับ คนคนหนึ่งที่ ชื่อ Pastor กอฟก็คือตอนนี้เขาเป็นสบอยู่ที่ที่อเมริกาเป็นคนไทยด้วย ก็มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเสร็จแล้วเขาก็พาเราไปที่โบสถ์ เราก็อยากรู้ว่าเออคริสเตียนเขาทำอะไรกันเพราะว่าเราอยากรู้จักพระเจ้ามาตั้งนานแล้ว เราก็เลยไปพอไปเสร็จเราก็เห็นว่าเออทุกคนในโบสถ์เนี่ยมี ความ รู้สึกหน้าตาเขาอิ่มเอมนะมีความ มีสันติสุขมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ก็เลยแบบ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เชื่อมากเท่าไหร่แต่ว่า เราลองรับเชื่อดู ว่าว่าจะเป็นยังไงพอหลังจากรับเชื่อเนี่ยทุกอย่างพระเจ้าก็อวยพรชีวิตมากขึ้น หน้าที่การงานอะไรที่แบบดีอยู่แล้วมันก็ก็ดีขึ้นไปอีกอะไรที่ปัญหาอะไรที่เรา มีอยู่เนี่ยพระเจ้าก็มาช่วยแก้ไขถึงแก้ไขไม่ได้พระเจ้าก็จะบอกว่า เอ่อมีหนทางอะไรที่ที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ ขอบคุณพระเจ้าที่ได้เจอกับ ได้พบพระเจ้าในวันนั้นแล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดคือ ถ้าเกิดว่าเอาเอางานเอารถเอาบ้านอะไรมาแลกเนี่ย แล้วแลกกับพระเจ้าเนี่ย มันเทียบกันไม่ได้เลย ก็ ขอให้แบบน้องๆให้เป็นตัวอย่างกับน้องๆว่า ถ้าเราเชื่อพระเจ้าก่อน โดยที่ตอนนั้นคนที่ ที่พี่รับเชื่อเนี่ยเขาบอกว่าเราเชื่อพระเจ้าโดยที่ไม่มีเงื่อนไขเชื่อเหมือนเด็กๆแล้วพระเจ้าก็จะอวยพรเรา มากขึ้น